โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ก็อยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอลดูสกอร์เช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 27 มีนาคมนะครับสำหรับวันนี้ก็จะไปวิเคราะห์ในคู่ของอัลเมเรียนะครับผมพบกับคิโรนานะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันก่อนเลยนะครับผมมาดูฝั่งของอัลเมเรียนะครับผมทำได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ทำได้ 9 ประตูนะครับสำหรับเจ้าบ้านอัลเมเรียนะครับผม 9 ประตูนะครับส่วนทีมเยือนนะครับผมคิโรนานะครับผมทำได้ 5 6 7 8 9 10 11ทำได้ 11 ประตูนะครับผมสำหรับคิโรนานะครับผม 11 ประตูนะครับโอเคอันดับกับคะแนนนะครับต่อไปมาดูที่อันดับกับคะแนนนะครับผมอัลเมเรียนะครับอยู่อันดับ 2 คะแนน 62 นะครับผมอันดับ 2 คะแนน 62 นะครับสำหรับอัลเมเรียนะครับโอเคส่วนคิโรนาอันดับ 5 นะครับคะแนน 52 นะครับอันดับ 5 นะครับคะแนน 52 โอเคครับขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นราคาเดี๋ยวเราไปดูราคากันสำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นทางของอัลเมเรียนะครับเปิดออกมาต่อที่เสมอควบครึ่งนะครับผมแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะครับโอเคครับก็เป็นทางของทีมเจ้าบ้านต่อปปนะครับ สูงต่ำ 2-2.5 นะครับกดวิเคราะห์เลย โอเคครับสำหรับผลการคำนวณนะครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมีโอกาสสกอร์สูงนะครับอยู่ที่ 70% นะครับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นแค่สูงแรกก็พอนะครับส่วนโอกาสชนะก็เป็นทางของทีมเยือนนะครับผมคิโรน่านะครับมีอยู่ 47% นะครับส่วนเจ้าบ้านอัลเมเรียนะครับมีอยู่ 46% นะครับจาก ผลการคำนวณนะครับก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะก็แนะนำให้เล่นไปที่รองดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ตามโปรแกรมนะครับมีโอกาสที่จะชนะอยู่นะครับสำหรับ คิโรน่านะครับผมเป็นราคารองด้วยนะครับทีมเยือนโอเคครับสำหรับราคาสูงต่ำนะครับก็เล่นแค่สูงแรกนะผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน2ลูกนะครับสำหรับคู่นี้ก็ไปตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้ใครที่สนใจทีเด็ดนะครับผมอยากได้บอลชุดหรือว่าอยากได้โปรแกรมนะครับก็ติดต่อเข้ามาขอรับได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมแอดไลน์มาได้นะครับผมขอรับได้ฟรีเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ